สวัสดีผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยครับวันนี้เราเล่น
มึงเอา
Payload ในอีลังเก
ฮะ
มึงเอากูไม่รู้เรื่องเลยนะ
รลนะอีลังเกรล กระโดดก็มาว่ะ
อ้าวกูก็ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ไม่นะ อ๋อไม่เป็นไร
มึงก็บอกรู้อ่ะไอ้สัส ก็ลองเล่นดูเล่นลองไงไอ้สัส ไม่พอใจก็ออกเอ้ย ไม่พอใจก็ลบแม่งเลย
คอเหรอเอาเดี๋ยว
ไม่ใช่
เกมอะไร
ไม่พอใจก็ลบแม่ง
เออคอเวลสามอ่ะอย่า เวลสามใช่หญิงเราหญิงตัดต่อข้ามมาเข้าใจเข้าใจพี่
โอ้กาก
สามห้องลงดิ
เฮ้ย
เอ้าไม่เคยเห็นเหรอพี่เลขสามแล้วเติมเลขแปดได้อ่ะเออเป็นเลขแปดแล้วเติมเลขเก้าข้างหลังอ่ะ
เกินไป
ใช่ไหมหญิง นะ
โตแล้ว
ข้าไม่เคยเล่นคอออฟนะ แต่ไม่ผิด แฮก
อะไรนะ
โอ้ยไม่มีฮอให้ขับเลยอ่ะ ไม่หวา ใครไม่มาเพโลจริงเหรอ กูขับฮอกูมีปุ่มขับฮอแล้วนะเว้ยตอนเนี้ยรู้เปล่า
ไม่ ไม่
อ่ะ
เมื่อกี้ไม่มีมึงถามรันดิเมื่อกี้ไม่มีอ่ะกูตั้งปุ่มชิบหายไปวอดอ่ะลอยกลางอากาศตั้งปุ่มอ่ะโอ้โหโหดจัดกูอ่ะ
โอ้ดีแล้ว
ไม่มีพี่คอมโม
เมื่อไหร่จะมีเคมอวะ
โอ้ยสัตว์ กูบอกเลยจะวางไว้
วางไว้ดักหน้าประตูอะ ตื้อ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 ตู้
เฮ้ย ไม่กูไม่วางประตูกูไม่แค่วางประตูกูวางหน้าต่างเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไม่มันไม่ติดเนี่ยเหรอไอ้เหี้ยอ๋อเอาคนละเกมโทษโทษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีกันแล้วว่ะเฮ้ย เฮ้ยภาพสวยดีว่ะภาพโคตรชัดอ่ะ
อะไรใคร โอ้ยังไม่โหลดเลยโหลดไม่ระบุตัวตน
เอ้ย
หมวกอยู่ไหนวะ
มีตัวละครใหม่ด้วยอ่ะ แสดงว่าแบบจะลองภาคใหม่หรือเปล่าวะ
เออมาเฮีย
ไม่เกี่ยว
ตัวเก่ากูยังไม่รู้เลยตัวเฮียอะไร
อ้าวไหนมึงบอกว่าเคยดูใช่ไหมอิคุราชิ
อ่า อาจจะลืมไปแล้วไง
มั่ว <laughs> มั่วเฉย
เออ มึงกูบอกมึงเคยดูด้วยเหรอวะ
ๆอ้าวเห็นมึงตอบเพลงได้ตอนนั้น
ไอ้เฮียกูยังตอบมั่วๆเลย มึงรู้ไหมว่ากูฟังเพลงมากกว่าดูเมะอะ
มันก็ว่างเกินที่จะไปแบบ
ไม่กูชอบดู
เข้าไปดูเพลง
OWO มากกว่าดูเมะ
เฮ้ย
แต่ตอ
มึงอะไรพี่
นนี้ติดเมะอยู่4เรื่องมี
เออ
Black Clover มีเรื่องอะไรนะ อะไรสักอย่าง 3P อะจำชื่อเรื่องไม่ได้อะไรสักอย่าง
เรื่องแนววินเทจต้องถามโรริโอ
3P นั่นแหละดูไป6ตอน
ฮะ3 ที
ใช่ไอเรื่องที่มุมบอกว่าหัวม่วงเป็นนางเอกนั่นแหละ ดูไป6ตอน
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็ดูอันนี้ไป
ที่แนวดนตรีใช่ปะ
มี Black Clover มีเฮียนั่นแล้วก็มีดูอันนี้ไปพี่จิ๊กเคียว
แนวดนเขาเรียกว่าแนวดนตรีโลริ
ภาค 2
มันเป็นที่เป็นแบบอะไรวะอะลูกบ้านนะอะไรวะ เด็กในอันนี้เป็นแบบคอกอะไร
ใช่ คือ มันขึ้นแนะนำสำหรับคุณเว้ยมันขึ้นแนะนำหลายเรื่องอยู่แต่เรื่องเนี้ยคือกูไม่เคยดูเว้ย
เขาเรียกว่าเด็กอะไรวะ
กูไม่รู้ว่ามันโอเคอ่ะมันถือว่าโอเคนะเว้ย
อะไรวะ โซ โซเด็ก
ค่อน
เด็กอะไรบ้านอะไรวะเออ
ข้างชอบค่อนข้างชอบ
โซเด็กอะไรบ้านอะไรอย่าง สนุกเลย
ค่อนข้างชอบ
ไม่กูจะเจอไบคูเวอร์
แต่เริ่มถ้า
เพราะว่า
600,000วะ
เปี้ยม
ให้กูไปนั่งดู Love Live กับ
เปี้ยมถ้าดูหลังๆโคตรหนุกอ่ะ
BanG Dream กูไม่ชอบอ่ะกูชอบเคองอ่ะชอบคือเป็นอนิเมะร้องเพลงเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันเว้ยคือเคองมันไม่ใช่ไอดอลเว้ยมันแค่ชมรม
เปี้ยม ถ้าเปี้ยมดูหลังๆโคตรหนุกเลยบอกเลย โดยเฉพาะหัวเหลืองอ่ะ แม่งแก้
เฮ้ย
ดนตรีเว้ย
ผ้ามาหาพระเอก
ไอ้เหี้ย BanG Dream กับ
เอาเฮ้ย
Love Live มันในเนี่ยเป็นไอดอลใช่ปะ
อะไรวะไอโซล่าเหรอ อะ
ไม่เหมือนแบบเขาแบบได้แรงบันดาลใจ หัวเหลืองนะหัวเหลือง
อ๋อนึกว่าโซล่า
ตอนหลังๆเปี้ยมแม่งแก้ผ้ามาแบบวัดวัด
โซล่าไง
ตั้งชื่อแล้วตู
ไปหาฮอขับดีกว่า
โซล่า
ตอม
เมื่อกี้มีคนแถวนี้ใช่ปะตรงไหนนะ ลืมว่ะตรงไหนมีคนนะ น่าจะ แถวนี้ไม่รู้ใช่เปล่าจำไม่ได้ก็ลืม เมื่อกี้รถมีคันนึงมีใช่เหรอใช่ไหมbuggy โอเคไป
นะ มึงเอาเด็กตัวแค่นี้มาสู้กับหมูป่าตัวปลาเอก
บอกแล้วเนี่ย เด็กที่อะไรมันเป็นตัวจีบิไอ้สัส
<laughs> อย่าว่าน้อง
เอ้ารถ buggy พ่นไฟไม่ได้เหรอ
มึงพูดถึงหมูป่าเหรอ
เอ้าไม่มีพ่นไฟโอเค
นี่หว่า
กดแล้วงงเลย
กูเพิ่งเข้าเกมนี้นะ
กูได้ตัวที่อะไร
โอ้โหมึงเอามอนเตอร์เวล80มาตีกู
กระทะมาโหเก็บเผื่อว่ะเก็บหมดอ่ะ
ก่อนก็
เต็มโอเค
เฮ้ยอันเตะแล้วว่ะ
เฮ้ยได้นางเอกได้นางเอกว่ะ
เอามีฮอด้วยเหรอ
มาก็สมควรได้
ถามจริงขอขับได้ไหมขอขับได้ไหม
ไอ้สัส
ไม่เห็น
เปิดกาชา
นี่มันลูกศิษย์จอมโจรเกมป่าวะทายไพ่เนี่ย เออ
ฮะ
ไอ้เหี้ยแล้วร่างสีด้วยไอ้เหี้ยพี่ยังรู้จักใช่ปะ
ฮะ แป๊บนึงนะ ฮะ ขับไม่ได้ ฮะ what
อะไรวะ
อะไรนะ คือนะ
ฮะ
วัด ลีนะเลนะ
อะไรอ่ะ
อีมินาสกาเลนะเอ้ย
หนึ่ง
เดี๋ยวนึง
หนึ่ง
นี่ปุ่มมันไม่ตรง
ได้ตัวจากอนิเมะใช่ปะ
แป๊บนึง เลื่อนปุ่มแป๊บ
ได้ร่างสีเลข
เฮ้ยเย็ดเก้ล่างไอ้นั่นนี่หว่า อะไรนะ
ไล่ฆ่าคน
ล่างบาคัง
ไล่ฆ่าคนอ่ะเออ
เออ
Q
ฟิชเชนซอ
Q ตัว E ปุ่มไม่ตรงใช่ไหม
เฮ้ย
ตรงละแล้วทีนี้เอียงคอกูหายอีก เอียงคอกูหายกูบอกเลย หญิงเอียงคอพี่หาย
เขาเปิดกันนานแล้วกูยังเปิดอีกเหี้ย
แม่ปุ่มครั้งแรก
แย่ โนโน
เอียงคอพี่หายนะเพราะว่าปุ่มมันไม่ตรง
ครับ
เดี๋ยวจบตอนนี้พี่ไปเชียร์ปาร์ครอบหนึ่ง
งอน
เนี่ยมีลงละลงอีกลงได้ปะ ได้โอเค
โปรไฟล์เลยก็อย่างโหด
เอียงคอกูหายจังหวะนี้นะฮะทุกคน
คอหาย เฮียได้ปุ่มขับฮอแม่ง
เอียงคอกูหายจะไปไหนดีอะขับโมโต้แล้วเนี่ยนี่มันขับได้สะดวกแล้วเว้ยมันจุกเนี่ยจุกได้
อีหาอีอังหาย
เอียงคอกูหายไม่นะ ไม่นะกัดก้าแม่งเลยไม่นะ
เออ
เย่อะไรวะน่ะ
รออะไรกี่โมงวะ
ตอนนี้พี่ไปเชียร์ปาร์คแป๊บหนึ่งไปปรับปุ่มเอียงคอ ปรับให้มันตรงกับทีวีตอนนี้ถ้าตรงกันก็เอียงได้
แล้วแต่พี่เลย
เพราะว่าอยู่ปุ๊บปุ๊บทำไมมันขึ้นไม่ได้ปุ่มไม่ตรงเนี่ย
เออมันไม่ไอโคอยู่ปะ
ไม่มีเอียงคอนะเว้ยคือพี่เอียงไม่ได้พี่ต้อง โผล่ไปยิงทั้งตัวตอนนี้ เหงาจังอะ ปึ๊บ
โอ้ยหาย
ปึ๊บหยอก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  <laughs> ถ้าใครดูอยู่ก็นี่ไง กดขึ้นลงรัวๆถ้าเป็นเมาส์คลิกไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยว ยิงอะไรบางอย่างไหมไปเอาวะไปเอาวะ ไม่รู้เราวิ่งอยู่อ่ะเอาช่างมันก็ได้ หญิงพี่กระตุกหญิงกระตุกกระตุกขนาดนี้ กระตุกใช่ กระตุกขนาดนี้ใช่ ยิงกูด้วยไม่นะ แน่จริงเป็นคนขับฮอสิครับ นะ มีคนขับฮอปะล่ะไม่มีหรอก บอกเลยว่าทั้งเซิร์ฟมากูขับอยู่คนเดียวตอนนี้ อ๋อ โอเค ไปก่อนนะมีคนเก็บ airdrop ยังมีแล้วเหรอ ฆ่ามันฆ่ามัน
ยิงเกินเกิน
ฆ่ามันกูขับฮออยู่เนี่ย ดูอยู่ใช่ป่ะเนี่ยขับฮอแบบเอ้ยเนี่ย
โอ้ยไหนเป็นไงวะ
ยิง
เกลือเปล่า
ยิงยิงยิงฆ่ามันฆ่ามัน
ยังรับไม่ได้ว่ะ
เอาให้โดนเอาให้โดนเอาให้โดน
สู้
เอาให้โดนเอาให้โดนดิ เอาให้โดนพอตั้งมันไปละ
ทำอะไร
เห็นไหมกูสามารถแวะยิงได้อะแวะให้ยิงได้อย่างเงี้ย
ไว้เติมน้ำมัน
ขับออกมา 4,000 เมตร มันไปหมดแล้วมั้งอ่ะ
เฟซไปก่อนเนี่ยรอตะกรวยสุ่มเอ้ย รอตะกรวยสุ่มด้วยกัน
ไม่ขอออฟหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวกูเล่นก็ได้อ่ะเดี๋ยวจบอ่ะแต่กูเดี๋ยวกูตั้งปุ่ม PUBG ก่อนแล้วลองอีกรอบนึงแล้วค่อยไปเล่น
อ๋อ อ๋อเหี้ยอะไรไม่ได้เล่น
เอา นี่ก็มาโหลดมากู
ผมเล่นกัน
มีคนป่ะนะ
เราไม่เล่น
เฮ้ยวิ่งอยู่เลยเห็นไหมเก็บ airdrop อยู่ว่ะเห็นไหม
ไม่มีปืนไม่มีเวลไม่มีไอดี
ได้ไหมอุ้ยข้างเดี๋ยว เบี่ยงให้เดี๋ยวเบี่ยงให้ใจเย็นใจเย็นลงเลยเหรอ อยู่ไหนแล้ววะอยู่ในตึกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวพี่ลงมาตึกพี่ลงมาตึกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ลงมาตึก มา ไม่ได้วะ อ๋อ ไหนอะ อยู่ไหนอะ What อยู่ไหนแล้ววะ อยู่บนหัวพี่ชั้นไหนสักชั้นหนึ่งอะพี่ไม่เห็นนะออกเอาตรงๆพี่ไม่เห็น
ตะกรวยเกมนี้
ระวังพี่ไม่เห็นตัว
ระดับดาวไม่เกี่ยวนะ
อยู่ข้างบน
มีแค่รุ้งอะไร
อะไรนะ
เห็นละ
ทอง เกมระดับดาวดาวไม่เกี่ยวนะเกี่ยวความเก่งนะ
ตายอ่ะฮะ
มีรุ้งทองเงินนี่แหละ ดาวมันแบบโอเค
คูณ 6ขอ
ครับ เฉยๆปลดลิมิตเฉยๆ
อันเดียวพอ คูณ4เอาไปคูณ4เอาไปโอเคพอละที่เหลือ AW หญิงเอาไปเอาไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
กูละพอละพอละพี่เอาแค่นี้พอละ
ตะโกนไปไหนวะ
เอียงคอเอียงคอไม่ได้ เอาแล้วกู เอียงคอไม่ได้ว่ะพี่ตั้งผมตอนไหนเอียงคอ คนจริงอ่ะเขาตั้งตอนนี้เลย ตั้งดื้อๆอย่างเงี้ย ควบคุม
เฮ้ย
ตั้งค่า เอียงคอคิว ไม่ใช่เปิด ใช่เปิดใช่อันนี้E บันทึกออก เอียงคอ Q E โอเค เอียงคอได้แล้ว เต็มจอเอาปุ่มออกไอ้ เอียงคอได้แล้วเว้ยแล้วขึ้นลงขับคอได้ด้วย ก็มาดิครับ
อืม
กูจะเป็นพรุ่งนี้เล่น
เฮ้ย
payload ดีกว่ากลางวัน หญิงมาไม่มาพี่ไม่รู้แต่พี่จะเล่นกลางวันประมาณแบบ บ่ายๆสายๆพี่ไม่รู้ตื่นไหมแต่บ่ายๆตื่นแน่นอน
โอ้ยสุดซื้อ
เฮ้ยเอาอ่ะ
ลำ
เกลือว่ะโอ้เลิกเล่น
พอลำไหน นั่นเหรอไป
เนี่ย
ฮะ เห็นละพื้น
มันดูไงตัวเก่ง
ลุงอ่ะ บอกเลย มีแค่ลุงตองเงิน
AK
เกลือ
นะ
What ขึ้นไงอ่ะ ต้องได้ดิต้องได้ดิ ต้องได้ดิไม่ยอม กูยอมก็ได้ กูก่อนรับลองข้างบนก็ได้อ่ะ อ่ะไป เอาไอ้ดอกกัน
เป็นระดับเหรอ
เอาดอกกัน
เป็นระดับเนี่ย
ขับได้แล้วเว้ยอิสระเอียงคอได้หมด เอา ไปเอาที่แรงดีกว่า รถฮอกไม่กล้าไปเอาอ่ะไม่กลัว เอ้ย ด่าจะเว้ยขึ้นลงขึ้นลง
เงินหนูมีแต่เงินอ่ะแย่ปูลง
เฮ้ยมันขับถนัดขึ้นเยอะเลยนะเว้ย มาใช้ปุ่ม
ฮะ
Q กับ E อ่ะขับถนัดขึ้นเยอะเลย ไม่แสดงว่าปุ่มไอ้นี่ก็ต้องใช้ได้ดิปุ่มด่านซอมบี้อ่ะ QE อ่ะถูกปะ ต้องใช้ได้ด้วยดิมีโอ้ยโห <laughs> ไปก่อนนะอ้อมไปหญิงเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหม
ได้ได้ ลุก
หญิง3ตัวว่ะ
พ่อมา
ใครจะยิงวะหญิงมึงกูคนละลำใครจะยิง3ตัวนะตรงเนี้ยอยู่ตรงโบสถ์เนี่ย3ตัว
เออตัว สอง
มาตัวเล่นมาตัวเล่น
ไม่พอมันยิงได้ไหม
มารับของก่อน
คนขับอ่ะไม่ได้อ่ะไม่ได้ว่ะ
หัวสีอะไรหัวสีอะไรเออกูรู้อ่ะ หัวเหลืองม่วง
หญิงสังเกตไหมทำไมไม่มีใครขับฮอเลยวะหญิงเพราะอะไรวะ เนี่ยมันไม่มีคนขับฮอเลย เอาแล้วไอ้ดับกลัว ไปเอาก่อนไปเอาก่อนพี่อยากได้ AW บ้างหญิงได้ AW ใช่ปะพี่อยากได้วะ
กูไว้รับของสุดท้ายอ่ะของขวัญอ่ะกูลงไป แต่
ไม่ใช่ลงไปกูตายนะหญิงบินสำรวจข้างบนไว้
กูเล่น
ไม่ต้องลงหมด เดี๋ยวแตกเผื่อมีคน
ลองสุ่มเล่น
รับของนะไม่ได้3,000 เพชร
ได้รู้มาสองลงตัวใหญ่
ที่ได้3,000 เพชรอ่ะ
ไม่มีว่ะ
ส่งเพชร
ไม่น่ามี
ผมตู้ไหน
มันลงยากมากเลยเนี่ยแต่ปุ่มลงนะใช้ได้อยู่นะ พี่พยายามกดลงเฉยๆขอ AW ไม่ใช่ไม่เอาพี่ขอ ใช่ป่าวะ
โว้ย
ใช่วะขอแล้วกันมา
อ่ะได้ปะ
ได้ละได้มาละ
กระสุนมีกระสุนเขียวให้พี่ไม่ใช่ละเก็บเลยเก็บเลย
มา กูไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าสุ่มตรงไหนไอ้เหี้ยแม่ง
คูณ6เหรอหญิงคูณ6ปะ
รูปชัดเจน
เอาไปเอาไปคูณ 6ไปพี่ใช้คูณ8ปะโค
สะ <laughs> เอาไว้ตู้ไหนดีไว้ตู้ไหนมึงชอบตู้ไหนเลือกเลยเลือกเลย เนี่ย
ลำเดียวกันเหรอโอเคปะขึ้นได้แล้ว เห็นไหมขับได้อิสระ
มาให้มึงเลยให้มึงเลย
อิสระสุดๆอีกอันเก็บยังเก็บแล้วไปแคปไหนดี
ให้มึงเลย
เอาตู้แรกอะ
แคปไหนดีเหรอไม่รู้สิ
ที่เป็นหัวม่วงกับ
ไหนดีอะ
เขียวอะ
ขับไปไม่รู้เว้ย
โอเค มา
ไป
มา กูอยากได้หัวเขียว
ไป เฮ้ย เฮียกู เฮียพูดแบบนี้เฮียมึงรู้ว่ากูชอบตัวไหน
เมื่อกี้ตรงโลนมีคนนะ3ตัวเท่าที่จำได้
เนี่ย
เฮียขุดกองขยะ
โอเค เหมือนท้องฟ้าเป็นของเราหญิง
กูอยากได้หัวเขียวเว้ย หัววัวกูได้แล้ว
ท้องฟ้าเป็นของเราอ่ะเดี๋ยวตาหน้ากดเอเชียรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว
สี่สอง
รันสรุปรันกดโหลดของออฟมาจริงไหมเนี่ยหรือไม่โหลด
ไม่มีใครบอกเลยนะว่าเล่นคอออฟกัน
ไม่
มึงโหลดทันไหมครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่ทันก็ไว้วันหลัง กูขี้เกียจเปลี่ยนเกมเล่นPUBG ยาวๆ
เ
เพราะว่ากูต้องโหลดเหมือนกันกูยังไม่ได้อัปเดตเลย
อ้าว อ้าวรัวๆเลยอ่ะ
ไม่ได้มีอะไรวะ
ไม่
อารัวๆ
แต่กูมีเกมอยู่ในเครื่องมันอัปเดตแป๊บเดียวเปล่าวะถูกไหมเออ
เล่นอาร์เดียว
ไหนคนวะ
จะทีมไงดีวะ
กลับไปรูนไหมมีคนจริงๆ
เหี้ยไม่
เออ
ตรงนี้พี่ไม่รู้มีคนหรือเปล่า
เกลือ ว่าแล้ว
ใช่เหรอเฮ้ยใช่
ได้อะไรบ้างวะ
วนให้วนให้
กูได้ตัวซ้ำ
ยิงให้ระเบิดยิงให้ระเบิด วะ บดปะบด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 
เล่น
บดตัวแล้วต้นไม้ตัวหนึ่งต้นไม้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 ตรงบดอ่ะต้องสีน้ำตาลวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ได้
เดี๋ยววนให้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 
ตรงหัว
แป๊บหนึ่งวนให้
ปะ
ยิงโดนหรือเปล่าวะวนให้วนให้
เหี้ย เหี้ยเลย
ใช่โอ้ พี่หนีพี่หนีหญิงพี่หนีพี่หนี
เรือไปเล่นเรือไปเล่นหลังใหม่วะเฮีย
ตรงไหนวะตอนยิงมาตืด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 ตรงไหนวะ
ไหนอะ
ชิบหายละ
รถอะ ตัว
ดิ
อะ
อย่างเหี้ย
กูหนีแล้วจ้า
สุ่ม ฟรีได้หัวม่วง
มีที่ซ่อมไหม
สุ่มผู้เหี้ยนี่ได้หัวม่วงตัวเดิมเนี่ย
ไม่ได้เก็บมาว่ะ
สมพงษ์กับหัวม่วงดี
เศร้า
เห็นละตรงเขา
เป็นที่อะไรหัวม่วงวะ
ต้นไม้เดิมอ่ะ2ตัว ไม่รอดว่ะหญิง ต้องหนีปะพี่ว่าเราแตก
ดูดิ
ไม่ว่ะไม่แตกว่ะพี่ไปนะพี่หนีนะไปละพี่ไม่แตกว่ะ
Okay.
คือกลับรับไม่ได้หญิงดูฮอกูด้วยกลับรับไม่ได้ขอโทษขอโทษเลย
อะไรนะ
รับไม่ได้ว่ะ
อะไรนะ
เออยิงมาดิครับไม่โดนเว้ยก็มาดิครับ กูปุ่มกู
อะไรนะพูดอะไร
โอเคทุกปุ่มนะมาดิ
ไปต่ออะไรเหี้ย
อ้าว โอ้
สอนอาร์ตเหรอ
จะไปป่ะ
อ่ะ
สอนกูเล่นไหมล่ะสอนอาร์ตอ่ะ
ตอนนั้นอันไหนวะ
สอนกูเล่นอันไหนไม่รู้ว่าไหนจะพูดเดียวว่าสอนกูเล่นไหมเล่นไม่เป็น
เออ เอาไหนวะขอดูสิ
อันนี้จริง
แน่นอน
ไอ้อย่างง่ายกว่าไอ้เคนคินอีกเนี่ย บอกเลย
ไม่ใช่นะตั้งมันเป็นเกมแนวคล้ายๆเฟสอะ
ลองดูดิ
กาชา กาชา
มา
กูแนะนำนะ ตามที่กูทฤษฎีของกูคือโหลด
เอ อ AW ก็มาดิครับ
ไม่รู้
ของอะไรวะภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษเนี่ยแหละหรือมึงจะเอาภาษาญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นได้นะ
สัตว์เฮ้ย นี่ไงต้องเล่นเซิร์ฟที่ทุกคนไม่เคยเล่นดิเออ
มันญี่ปุ่น
สัตว์
แล้วก็ญี่ปุ่น
เรื่อง อันไหนวะว่าแต่อันไหนวะ
แต่โอเคตอนกูเล่นแล้ว <laughs>
ว่าแต่อันไหนวะไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวกูแชร์ให้
มันเป็นอันไหน เออรอ กดปุ่มนั่นอ่ะ ปุ่ม แชร์ที่ปุ่มโหลดไง
เออกอซ่าแล้วยังไงเพื่อน
กดแชร์กดที่ดิสกดไปเลยไอ้เหี้ย นี่เหรอ
พี่เก็บไป2ตัวนะหญิงแม่งกอซ่ากับ
อ๋อ
AW อ่ะก็มาดิครับไอสัตว์
เฮ้ย ดาวโยอ่ะ
ฮะไม่มันกอซ่าแพ้ UMP คิดว่าไงวะหญิงกระจอกไอ้เหี้ย กูแหลกกว่าด้วยประเด็นอ่ะ
ก็โอ้โหเล่นไม่เป็น
สักพักเว้ยเขายิงมามึงอีก <laughs> ปิง
ปั้ม
เซิร์ฟยุโรปแม่งหาห้องง่ายเพราะแม่งคนรวมส่วนใหญ่แม่งจะอยู่เซิร์ฟยุโรปหมดเลย เซิร์ฟอื่นด้วย เอาว่าล่ะ
รัสเซีย โหลดอยู่ไว้สัตว์
เอ้ย
หญิงพี่รอดว่ะตรงพี่เคลียร์ที่เหลือพี่ไม่รู้
เนี่ยแหละ มึงจะเอาโกโก้มึงก็แบบเอ้ยเฮียเตียเลยกูหืมอลังบอกเลย
พี่เห็นละเดี๋ยวพี่ดูให้ ใครไหมผู้สูง AW กูเยอะมากเลยสกาย
มันจะไม่ใช่หาทำไหมมึงเล่นอยู่แล้ว
ใช่กูบอกไปตอนอ่านมา <laughs> แต่คือเซิร์ฟนี้กูไม่เคยเล่นไง
อืม
ใครไม่รู้อะดวงกูอาจจะขุดดวงเซิร์ฟนี้ก็ได้
ไม่ไอ้เบื่อ เผื่อจะเซิร์ฟ เผื่อจะเซิร์ฟเพิ่มไหมอ่ะ
อืมฮึ
เฮ้ยหอมา
มันมีตัวลิสต์อยู่เว้ยกูจำได้ ถ้าเซิร์ฟนี้กับเซิร์ฟนู้นมันเหมือนกันนะ
ตั้งอะไรอ่ะ ไม่อะไรวะ
ฮะ
ตั้งชื่อเหรอ ตอนเข้าแรกอ่ะใช่ป่ะ
เออ
ใช่ป่ะมึงก็น่าจะรู้เนี่ยไอ้เหี้ยมึงเล่นเซิร์ฟนู้นแล้ว
อ่ะฮะ
ตั้งชื่อเหรอใช่ป่ะหรือว่าอะไร
อ่ะฮะ
อ๋อถูกครับ โหล400เอง
ฮ่ามึงอย่า <laughs> เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
มีคนตรงที่หญิง
เออเป็นไร
อยู่ไหนไม่รู้นะหาไม่เจอ What
Marked a location.
เริ่มมีเท่าที่กูแบบ
ไม่เห็นตัว พี่ไม่เห็นตัว
ดูจากฟอนต์อะฟอนต์ดูดี
หญิงอยู่ข้างบนเหรอ
อะไรนะ
หญิงพี่ไม่เห็นตัว
นี่รันมึงดูตัวที่สี่เว้ยแบบความสง่า
ไม่เห็นตัวหญิง
Marked a location.
งาม
หญิงอยู่ไหนไม่ใช่
กูไม่ได้ดูเหี้ยอะไรกู
Watch out!
ตัวหญิงอยู่ไหน
โหลดแล้ว
400อะ
กูโหลดแล้ว
ตอนโหลด 400อะ ถ้าเสร็จแล้วเหรอ
กูโหลดเสร็จ <laughs> ไม่ทันได้ดูเลยกำลังเลื่อนดูเหี้ยไปรีปาปุ๊บปลึบ
หญิงคานหาพี่ได้ปะ คานหาพี่ได้ปะ คานหาพี่ได้ปะคานหาพี่ได้ปะ
ถ้ามึงเห็นตัวที่สี่อะครับนั่นแหละ
ถึงยังถึงยังถึงยัง ถึงแล้ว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 
เออใครวะเหี้ยหัวขาวอ่ะ
พี่ไม่เห็นตัวหญิงเดี๋ยวหญิงมาดูคลิปพี่สกายกับรันดูกูอยู่ปะ
ไม่ได้ดูอ่ะ
หญิงอยู่ไหนอะกูชุบ
กด
อากาศอยู่เนี่ยไม่เห็นตัว
ไว้เฉยๆอ่ะ ไม่ดูแล้วเนี่ย
ไหนวะ
ก็ไม่อยากพูดนะครับว่าเกมเนี้ยไม่ใช่ของอลิสของนาง เกมของนาง
อะไรวะ
นางโอพีสุดในเกม
มันอยู่ไหน
ตัวอะไรวะ
คือตัวดาบพระเอ็กตาเนี่ยแหละ
เข้าวงได้บอกว่าเราอะ
เอสตา
ปั๊มยารีบๆมา30 วิพี่ไม่เห็นตัว
สกิปไปเลยได้ป่าวะงงเลยว่ะ
ไหนอะ
มัน skip ได้เลยนะ
What หญิงคานหาพี่หน่อย พี่รอนี่ พี่ไม่เห็นตัว
แต่ถ้ามึงเล่นยังไม่เป็นมึงก็
โอเค
นะ มันจะเดินตาม map อะแล้วก็
ไม่หญิงโดนอะไรยิงวะ
คล้ายๆเฟส
คือพี่ไม่เห็นเลยเว้ยคือไม่เห็นจริงๆอะไม่เห็น
ทำเป็นเรื่อย
แต่ไม่ได้มีฝึกอีกที
ตัว พี่ไม่ช่วยแล้วนะ
มันคล้ายๆเฟสตรงไหนวะ
ปั๊มยาเสร็จวิ่งออกขวามา วงบีบแล้วพี่ไม่เห็นตัวจริงๆตัวที่ยิงหญิงพี่ไม่เห็น
การ์ดอะ เป็นการวางหมากรุกเหมือนกันอะ เออแล้วก็ตี
แม่งมีเดินที่อะไรด้วย วัด
หญิงใจเย็นนะพี่ไม่เห็นตัวคือไม่เห็นจริงๆ
เดินพอเจอ monster อะ
<laughs>
support สอง
หรือบั๊กวะ
อีกที่
บั๊กไม่เห็นตัว
เอสตา
หญิงวิ่งเข้ามายังอ่ะพี่ไม่รู้หญิงพี่เข้ามายังมองอะไรไม่เห็นเลย
กล่องที่เราเห็นนั่นก็คือกล่องไว้สำหรับมันก็คือเซตในเกมนั่นเอง สถานการณ์
ไม่เห็นตัวหญิงว่ะ
คลิปแม่งเลยล่ะ
น็อกโซนหนึ่ง ใช่ตรงนั้นหรือเปล่า
เพลงทอน
นะ มึงทำอะไรอยู่อะทำอะไร
เห็นแล้วตรงบ้าน
โหลด
อะ
รอข้อมูล
ตรงบ้านพี่ดูให้ตรงบ้านพี่ดูให้
ล่ะ แม่งกำลังจะทำอะไรอ่ะไปไงต่อ
ตรงบ้านสองตัวตรงบ้าน
Marked a location.
ตีไป
สองตัว ตรงนั้นมีอุ้ยเฮียโอ้ ถูกไม่ได้ว่ะ โอ้กูตาย
ภาคของนาง เอสตา
มันก็ดูลิสต์รอไป
ตรงบ้านสองตัวนะ
ใช่ภาคนี้คือเกมเนี้ยมันไม่ใช่ของอลิสเว้ยคือจะเล่นอลิสก็ลำบากอ่ะ
มันก็ไม่ใช่ของ
มันไม่ใช่ตัวโอพี
มันก็ไม่ใช่ของทุกภาค
อ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ย
มันก็ไม่ใช่อยู่แล้วมันก็ไม่ใช่ทุกภาคเลยเฮ้ย
แต่เขาเป็นลูกสาวรักสูงสุดเลย
สวย
เหรอ
เอสตาก็เป็นลูกสาวเกมเนี้ย
อืม
คือขาวขาวขาวยันมังกรอ่ะ
สวย ตัวหน้าพี่แล้วมั้ง
อะไรอ่ะ
มังกรที่ขี่
ขับรถเข้าวง ขับรถเข้าวง รถจิ๊บ ขับเข้าวงไปแล้ว
แต่ตา
อยู่ไหนไม่รู้นะ
แต่ ตาสัญลักษณ์เกมเป็นของอลิส
เห็นละหน้าพี่
เฮ้ยภูมิใจจริง
ฮะ พูดอะไรวะเฮียกระตุก
สวย ได้คลิปสักที
แต่กูพูดอะไรวะเฮ้ย
ยิงเดี๋ยวพี่
ๆอ่ะมึงโหลดตอนนี้มึงโหลดอะไรอยู่
ก็สำหรับคลิปนี้สนุกกันไหมเอ่ยเจ็บนอกนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ฮะ
ตอนนี้มึงถึงไหนแล้ว
เนี่ยตีเฮียอะไรไม่รู้เนี่ยไอตัวเขียวๆอ่ะ
อ๋อมึง skip ได้เลยนะ
มันคลิปตรงไหน